ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ ที่มีพระคุณ <laughs> หลังจากหายไป วันหนึ่งเมื่อวานนี้ มีโอกาส ทักทายเพื่อนๆยามเที่ยงชวนคุยยามเที่ยง ก็ วันนี้ วันที่วันที่เจ็ด ครับ วันที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ยังนึกไม่ออกว่าจะคุยกับ เพื่อนๆเรื่องอะไร <laughs> ก็ ก็คงจะเป็นแบบ ที่ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนี้ ไม่ทราบว่าพูดถึงตอนไหน ตอน ตอนที่กลับมาอยู่บ้าน กับยายตุ๋ย เมียพ่อคนที่ คนที่สอง ที่ว่าเขา แยกทางกัน ครับ ก็ ก็ไปถึงถึงตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> เป็นอันว่า อ่าอุบไปก่อน ยังไม่พูด ตอนนั้นยังไม่พูดเรื่องพูดเรื่องใหม่ดีกว่า ครับ วันนี้อากาศครึ้มๆรู้สึกว่าจะอุ่นเมื่อคืนนี้นอน นอนสามทุ่มหลังจากไปสวด อภิธรรมกับคุณยายที่ว่าเสีย แม่ของเพื่อน นอนสามทุ่มแล้วก็ มาตื่นเอาตีสาม แล้วก็มาดูมาดูมาดูดูเฟซ เล่นเฟซเล่นไลน์อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็มาวิ่ง วิ่งวิ่งตีสี่วิ่งตีสี่วิ่งหกกิโลปกติก็เคยวิ่งแบบนั้นเนี่ยวิ่งหกกิโล ก็ตีห้ากว่าๆก็มาเก็บกวาด ร้านให้ลูกสาวที่เขาขายกับแม่เขาได้ร้านต้นจิก เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดเก็บขยะ อ่าแล้วก็มาหุงอุ่นข้าวหุงข้าวแล้วแล้วก็ทานข้าว ก็ไป ขับสามล้อพ่วงอย่างเก่า ไปไปหาเก็บของเก่าตามหมู่บ้านไป ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าหกกิโล ไปได้มา ห้าหกสอบปุ๋ย แต่ ถ้า ใส่รถกระบะ ถ้าเอากระบะไปไปหาเก็บนี้มันมันมันเปลืองน้ำมันก็เลยเอาเอาสามล้อพ่วงไปไป ถ้าได้เป็นร้อยกว่าสอบนะร้อยสี่สิบห้าสิบหรือสองร้อยกระสอบปุ๋ยนี่ไปขายมันถึงจะได้เงิน เงินสามพันกว่าบาท ก็เฉลี่ยแล้วก็ ตอนไปหาเก็บนี้ก็ได้ ถ้าเอาไปขายก็ได้สอบละ ยี่สิบบาท ก็ ไม่จะทำอะไร <laughs> บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้ออยู่บ้านตัวเองลูกสาวก็ทำกับข้าวให้กิน อ่า ลูกสาวที่เขาขายของอยู่ที่ร้านเขากับแม่เขาก็ทำข้าวให้กินไม่ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็สามสี่เดือนได้ผ่านมาก็ลูกสาวทำให้กินหมด ก็ได้ ได้เงินคนแก่หกร้อยบาทกับเงิน หูตึงนี้แปดร้อยบาท ก็เดือนหนึ่งก็ พันสี่ พอได้ใช้ค่า ใช้จ่าย ก็เห็นว่า <laughs> รัฐบาลจะให้ อนุมัติแล้วแต่ว่าจะได้ยามใดก็ไม่รู้นะ ว่า คนสูงวัยสูงอายุจะได้เดือนละสามบาทสามพันบาทอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยามไหนนะ ก็รอรอไปก่อน เมื่อคืนนี้ก็คุย กับลูกสาวที่อยู่ญี่ปุ่น ก็ ก็ยังรุนแรงอยู่แต่ไม่ถึงขนาดว่าวิกฤตรุนแรงอยู่โรคโควิดนะ ที่อยู่เมืองโอซาก้าญี่ปุ่นนะ ลูกสาวกับ กับหลาน ลูกสาวกับหลานนั่น ลูกหลานก็หลานก็อายุไปเจ็ดแปดปีแล้วโทรมาคุยกับตา <laughs> ชุดโรงเรียน แม่เขาบ่นให้ฟังว่า มันโตมันโตเลยนะพ่อเขาว่าพูดตลกพูด ให้มาม่าฟังว่าไปโรงเรียนก็มีมีสาวๆเลยนะเขาบอกมาม่า <laughs> พูดให้ตาฟังว่ามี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 สาวๆนะมีคนมารักมีรักมีคนมารักก็ไผ่ได้นะตาเขาว่า ไม่ไม่ใช่เขามารักหรือว่าหรือว่าก็ไผ่รักแก ก็ไผ่ก็ไผ่รักเขาเขาว่าก็ไผ่ก็รักเขาเหมือนกันแต่เขาก็รักก็ไผ่เหมือนกันนะเขาว่า <laughs> เด็กดูที่เด็กขนาดนี้เด็กขนาดเจ็ดแปดปีเนี่ย เออรู้จัก เออพูดกับรู้จักมีสาวๆแล้ว ครับ ก็เมื่อเช้านี่ก็ ไปทาง ทางตะวันออกบ้านก็ไปหาเก็บของเก่าก็ไปคิดถึงหลานหลาน อ่า อ่าลูกไอ้ลูกลูกไอ้อ้นลูกชาย ที่ได้กับยายตุ๋ยเนี่ยคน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 ต้นเลย ไอ้อ้นน่ะมันก็ไปมีเมียอยู่ทางโน้นน่ะได้ลูกได้ลูก อยากจะได้ลูกสาวไม่ได้ได้ <laughs> ดันได้ลูกชายด้วยกัน ได้ดันลูกชายด้วยกันสามคน ติดต่อกันเลย ไอ้ไอ้ใจอะไรจำไม่ได้ชื่ออะไรไอ้บิ๊กคิวไอ้องศาไอ้อะไร <laughs> อะไรอีไอ้ อะไรอ่ะไอ้คนหนึ่งอ่ะ หลานหลายคนที่จำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ลืมแล้ว ครับ ก็วันนี้ก็อากาศครึ้มๆ แต่รู้สึกว่าจะอุ่นแล้วนะไม่ไม่เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันที่สองแล้วรู้สึกว่าหมอกจะลงนิดๆแล้วลมก็จะอ่อนลง ครับเอ๊ะไม่รู้ว่า มันมืดหรือเปล่าในคลิปนี้แต่ดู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 ท่าทางมืดๆอยู่ ครับ ก็มาทักทายเพื่อนๆคลิปที่แล้วนี้รู้สึกว่า เออได้ผล ก็น่าพอใจอยู่เหมือนกันนะก็ขยับขึ้นเรื่อยๆหนึ่งวันที่ผ่านมาก็ มีเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้าชมแล้วเข้าชมแล้ว อืม เอ่อยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดคนเลยนะจะเข้าสามสิบแล้วนะ ก็ถ้าวันใดได้สามสิบห้านี่สามสิบห้าหรือว่าเอ่อ เรียกว่าเกือบสี่สิบนี่ก็ก็เข้าเกณฑ์แล้ว <laughs> เข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์ที่ เอ่อหนึ่งพัน คนต่อสามสิบวัน ครับ ก็ วันนี้ก็ ประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนี่ก็จะไปแล้วไปส่ง ส่งคุณยาย ของเพื่อนนี่ที่ว่าเสียนี่วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว จะจะไปตกจะไปวัดแล้ว ขอไปส่งท่านขึ้นสวรรค์ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ไปสวดอภิธรรมมาแล้ว อภิธรรมประมาณหกโมงครึ่ง คนก็เยอะคุณยายเพราะว่าบ้านใหญ่ คนก็เกือบเกือบสองร้อยเมื่อคืนนี้ ไป รับศีลรับพรไปสวดอภิธรรม กับคุณยายแล้วก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพระท่านกลับแล้วก็ ทานข้าว ทานข้าวกันกับข้าวกับปลาก็อร่อย <laughs> อร่อยแบบบ้าน แบบบ้านนอก บ้านที่พ่อชาลีอยู่นี่นะ พ่อชาลีว่า กรณีที่ ถ้าญาติพี่น้องเสียเนี่ย ทุกอันนี้ถ้าถ้าอยู่กรุงเทพนะ จะนำนำศพไปที่วัดนะ อยู่กรุงเทพนะแต่อย่าว่าอยู่บ้านนอกยังยังยังอยู่บ้านอยู่ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะสิบปียี่สิบปีข้างหน้านี่ มันแออัดขึ้นเรื่อยๆบ้าน คนแออัดขึ้นเรื่อยก็จะจะนำศพไปไว้ที่วัดแบบแบบอยู่กรุงเทพ คิดว่านะ คิดว่า ครับ ก็ เพื่อนๆ เอ่อที่อยู่ น้องๆ คิดถึงนะ น้องๆที่อยู่ ทางฝั่งลาว นะ <laughs> ทักพ่อมาอยู่เมื่อกี้นี่ว่า ตอนนี้ ลูกเรียนอยู่ว่า <laughs> เพื่อนๆยังแย่อะไรเมื่อคืนนี่เพื่อนเพื่อนแย่เพื่อนเพื่อนแย่เล่นนี่ก็ ก็ ที่ไป สวดอภิธรรม บ้าน เพื่อนนะเพื่อน รู้เรื่องหมดเลยรู้เรื่องแต่สิบหนึ่งจะรู้เรื่องรู้เรื่องไปตั้งห้าหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ รู้เรื่องเกี่ยวกับพ่อนี่พ่อชาลีไป เป็นโสดอยู่มาปีกว่าเนี่ย <laughs> พ่อชาลีไปติดเด็กลาวอยู่เนี่ย เขาก็ซักถามสารทุกข์ถูกดิบทุกอย่างว่า เออจะได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเขาโกหกแต่พ่อก็บอกว่าเขาไม่โกหกหรอกเด็กทางลาวเขาซื่อไม่เหมือนกับอยู่ไทยแล้วนะ อยู่ไทยเราเนี่ยนะทุกวันนี้นะ เออความซื่อสัตย์ความโกหกต่อกันในสิบหนึ่งเนี่ยโอ้มันจะห้าหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ อืมแต่พ่อคิดว่าอยู่ทางลาวนี่เขาเป็นคนซื่อ เขายังไม่โกหกแบบเราหรอก อ่าเขายังไม่โกหกแบบเราเขา อ่าเขาเป็นเขาเขาคนซื่อดีนะคิดว่านะ อ่าอย่างพ่อดูในคลิปเมื่อวานซืนนี่ก็ ดูในคลิปวิดีโอทางลาวนะ อีกปีกว่านี่ อีกปีกว่านี่นะ รถไฟ เอ่อที่หนองคายนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่หนองคายนะ ลืมแล้ว เขาจะทำเชื่อมออก เชื่อมไปกรุงเวียงจันทร์ฝั่งลาว เขาจะทำ รถไฟแบบธรรมดาเราเนี่ยแหละแบบ แบบที่ของไทยเราเนี่ยแหละ ทำจาก ไอ้หนองคาย ไปเวียงจันทน์นี่ระยะทาง เก้ากิโล เก้ากิโลหรือสิบกิโลเนี่ย อ่าเก้ากิโลสิบกิโลเนี่ย ต่อไปก็ <laughs> ถ้าจะไปเที่ยวลาวเราไม่ต้อง นั่งรถยนต์แล้วก็นั่งรถไฟไป เห็นก็ถ่ายคลิปให้ดูทางลาวเขาเจริญถนนหนทางนะที่พูดนี้พ่อชลีไม่เคยไปนะเออว่าไม่เคยไปก็ไปมาแล้วตั้งแต่สิบกว่าปีผ่านมานู้นไปทางฝั่งทางเขมราชนะ ทางจังหวัดอำนาจเจริญทางฝั่งเขมราชทางฝั่งเขมราชเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ไปเที่ยวไปเที่ยวไปตอนเช้ากลับมาตอนเย็น ไปเหยียบพื้นดินเขาไปเสียค่าเหยียบพื้นดินเขาสิบเงินไทยสิบบาท อ่าอยู่อยู่ฝั่งอ่ะไปไปกินข้าวไปกับเพื่อนๆตอนนั้นตอนนั้นไปติด <laughs> ไปไปกับเพื่อนนะไปไปกินข้าว แต่ เขาไม่เขาเขาเขาไม่ชอบกินนะเขาไม่ชอบกินนะพวกปลาเพราะบ้านเขาเยอะแยะเขาเขาเขาไปไปเยี่ยมเขาเนี่ยเขา เขาชอบกินเนื้อเออ เนื้อเนื้อวัวซื้อเนื้อวัวไปฝากเขานั่งเรือข้ามโขงข้ามไปเลยนั่งกินข้าวนี่ตอนนั้น ตอนนั้นไปยังไม่มีไฟฟ้านะ บ้านเขาน่ะเมื่อสิบกว่าปีผ่านมาตอนพ่อชลีไปยังไม่มีไฟฟ้านะ เออนั่งกินข้าวนี่หมูนี่เดินรอบเลย <laughs> หมูขี้ซี ครับ แต่บ้านเขานี่ อนาคตข้างหน้านี่ พ่อคิดว่า ทางลาวเนี่ยเขาจะแซงเรานะ แซงเรานะ ที่ดินเนี่ยเดียวนี้ราคายังเท่าเลยยังยังเท่ากันยัง ยังเท่าเมืองไทยเราเลย อืม วันนั้นเห็นเขาลงคลิปนะ ห้าหมื่นบาทนี้มัน มันจะกว้าง อะไรล่ะ กว้างกว้างสิบ กว้าง ทางกว้างสิบเมตรยาวสี่ยาวยาวยาวยี่สิบเมตร อ่า ยาวยี่สิบเมตรเนี่ย อยู่อยู่อยู่บ้านเราเนี่ยอยู่ไม่ได้บ้านบ้านไทยเราเนี่ยนะ ติดไม่ติดถนนนะอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ตามท้ายบ้านเนี่ยนะไม่ติดถนนใหญ่นะอืมก็ห้าหมื่นบาทแล้ว ของเขาก็ห้าหมื่นบาทเหมือนกันห้าห้าหมื่นบาทเงินไทยนะห้าหมื่นห้าพันด้วยซ้ำไป นะที่ที่ตามท้ายหมู่บ้านนะไม่ใช่ที่ถนนใหญ่นะ เออ นะ แสดงว่าของเขานี่ก็ จะนำหน้าเราแล้วต่อไปข้างหน้าทางลาวถนนหนทางเขานี่ดูตามคลิปเนี่ยดูในคลิปใน YouTube เนี่ยหนทางเขาเนี่ยกว้าง เออไม่ไม่ไม่เหมือนกับบ้านเรา แต่ว่า ความเจริญความอะไรนี่ยังยังสู้เราไม่ได้มัน ก็คล้ายกับ เมื่อสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ของเขาน่ะ สี่สิบกว่าปีแบบบ้านเราที่ผ่านมา ครับ ก็ น้องๆที่พ่อชลีเอ่ยมานะ <laughs> หรือจะพูดแบบภาษาชาวบ้านก็ว่า <laughs> ผู้สาว <laughs> ผู้สาวสำน้อย ก็ ก็คุยกันเขาก็บอกเขารักนะ เออเขารักนะเออ รักพ่ออยากจะไปเที่ยวเขาว่า อยากจะไปเที่ยว รักพ่อจริงๆนะไม่ได้โกหกเขาก็ว่างั้นนะ <laughs> แต่ แต่ว่ายังไม่ได้บอก ยังไม่บอกชื่อขอ เอาอุบไปก่อนเนี่ยขอข้างหน้าเราค่อยบอก เออเด็กเรียน เขามีเวลาตอนเที่ยงเมื่อกี้เนี่ยเขามีเวลาว่างเขาก็เลย ไอ้ทักมาทักแบบคอโซโทรสด <laughs> โทรวีโอคอสดมาเลยไม่ไม่ใช่ทักแบบธรรมดา <laughs> น่ารักดี <laughs> ก็ ยังไงก็ ลูกที่ดูคลิปพ่อนะ อยู่คลิปพ่อก็ขอขอบคุณ ที่ยังพูด เป็นความจริงให้พ่อมีความหวังอยู่มีกำลังใจสู้ทำงานต่อไปถ้า เขาเปิดด่านเมื่อไหร่ละพ่อก็ จะไปเยี่ยม จะไปดูหน้าดูตาในขอดูหน้าทางคลิปวิดีโอ แค่นี้ก็ก็ก็ ก็พอใจแล้ว <laughs> นะ แล้วก็ พ่อแกน ที่อยู่เยอรมันนะว่าไงเงียบเลยนะพ่อแกนนะ ยังดู YouTube ของพ่อชลีเป็นหรือเปล่าแนะนำให้ เพื่อนๆยังไม่นำบอกเพื่อนๆเลยบางเพื่อนๆเนี่ยส่วนมากนะส่วนมากเพื่อนๆเขาจะดูเป็นนะส่วนน้อยจะดูไม่เป็นส่วนมากเนี่ย บอกว่าเออยัง ช่องของพ่อชลีเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์พันคนต่อเดือนนี่ก็มันก็ยังไม่อ่าเผยแพร่ออกสาธารณะมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราก็แค่กดเข้าไป ใน Google หรือว่าเรียกว่าช่อง YouTube ที่สามเหลี่ยมแดงๆนะแล้วก็พิมพ์พ่อพิมพ์ชื่อว่าชาลีบุญชัย ก็จะเจอคลิปของพ่ออ่าตอนนี้ ระหว่างทุกวันนี้ทำทำแบบนี้ไปก่อน อนาคตข้างหน้าก็ อาจจะเป็นที่ จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเขาเขาทำกันเยอะแยะ อืม ก็พ่อชลีทำ ทำคลิป คลิปวิดีโอ YouTube นี่ก็ได้มาจากไอ้น้องๆที่อยู่ฝั่งลาวน่ะเขาทำกัน ก็เลย ทำตามเขา สรุปแล้วก็เป็นผลที่น่าพอใจ ถึงแม้จะยังไม่เข้าเกณฑ์ก็ ก็ทำได้ก็ทำถือว่าสุดยอดแล้ว ครับ ก็ ไงล่ะ คิดถึง เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเมื่อ ปีกว่าที่ผ่านมาคิดถึง เอ่ออยากจะไปกรุงเทพอีก เอ่อ ถ้ายังไงยังไงก็ มีตัง ก็อยากจะไปกรุงเทพอีกเหมือนกันน่ะคิดอยู่เหมือนกันแต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อย่าไปรู้ เอ่อที่ไปเนี่ยหมายความว่าไปขับแท็กซี่อย่างเก่า อ่าแท็กซี่คันเก่าว่าหมดอายุไปแล้วก็ ก็ มีเงิน สักพอประมาณนี่ก็จะไปดาว ไปดาวแท็กซี่จะเอารถเก่าหรือว่าเอารถใหม่ก็อีกประเด็นหนึ่ง ไปหาเงิน เพราะว่ายังพอสู้ไหวอยู่ <laughs> เช้านี้ อ๋อพูดผิดครับขอโทษเมื่อคืนนี้ เอ่อประมาณสองทุ่มกว่าๆเนี่ยทานข้าวอยู่ที่บ้านคุณยายล่ะยายเขียนที่ว่าแกเสียเนี่ย เออ ก็ จะพูดตลกตลกให้ฟังอย่างหนึ่งคนเราเนี่ยเนาะ อืมมันก็ต่างคนต่างความคิดคนต่างคน ต่างมันคิดไม่ไม่ว่าไม่ว่ากันแต่ว่าก็แต่เราก็ขอตำหนิหน่อย ตำหนิแบบที่หนึ่งก็คือหมายความว่า เอ่อตอน เขาหาข้าวมาให้ทานกันนะหาข้าวมาให้ทานนะ คนที่มาเสิร์ฟเขาก็ดีนะแต่ว่าเพื่อนๆที่นั่งอยู่ข้างๆนะ เวลา ห่อข้าวเนี่ยเขาเขาไม่ใส่ใส่ถ้วยนะเขาใส่ถุงนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวเขาจะใส่ถุง ถุงแล้วเขาจะมายื่นโต๊ะมันก็ยาวอยู่พ่อก็นั่งอยู่กับเพื่อนนั่งอยู่กับเพื่อนอยู่สองสามคนเรียนกันมา พอทานปุ๊บ เพื่อนเพื่อนเขาก็อ๋อก็ ถ้าเป็นพ่อพ่อไม่เป็นแบบนั้นนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยเขาก็ทานก็งุบงิบงิบเลยพ่อก็ลองใจเพื่อนๆดูว่าไม่ไม่ไม่พูดนะแล้วก็ไม่ขอนะลองใจเพื่อนๆดูก่อนว่าว่าเขาจะยื่นห่อข้าวนะมาให้เราไหม เออ เขาก็ไม่ยื่น อ่ามันห่างกันอยู่ห่างห่างห่างพอเราเอื้อมไปไม่ถึงล่ะเราถ้าเราก็ขอเขาก็ให้เหมือนกันล่ะ เอาเอาข้าวมาให้หน่อยมาให้ทานหน่อยก็เขาก็คือจะยื่นให้ล่ะแต่ว่าเราลองใจเขาว่าเขาจะให้มาให้มาเนี่ยเขาก็งุบเงียบก้มหน้าก้มตาไอ้คนที่หนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าข้างเรานี่ก็ก้มหน้าก้มตาเฉยคน ต่อไปข้างหน้าอีกสามสี่คนก็นั่งเฉยไม่มีใครเอาข้าวยื่นห่อข้าวมาให้กินเลย <laughs> ถ้าเป็นพ่อนี่นะก่อนพ่อจะทานข้าวเนี่ยนะ ถ้าเห็นเพื่อนๆนั่งอยู่เนี่ย นั่งนั่งอยู่โต๊ะนี่นะแต่สังเกตดูนะคนไหนยังไม่ข้าวไม่ถึงมือเลยก็จะยื่นให้เลยนะอันนี้พ่อลองใจ ทานไปเกือบเกือบเสร็จเลยนะเกือบเกือบจะเสร็จจะจะเสร็จยังไม่มีใครยื่นให้พ่อเลยข้าวดู พ่อก็ นึกในใจว่าไม่ยื่นก็กิน <laughs> กินแต่กลับอย่างนี้พ่อก็กินแต่กลับ อืม กินแต่กับ แล้วก็แล้วก็ตำหนิพนักงานมันด้วยนะพนักงานก็ เวลาเขามาส่งข้าวเนี่ย เออเขาก็ เดินเขาก็มองอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าหน้าของพ่อนี่ไม่มีข้าวนี่เขา เขาก็ถือนะเขาก็ถือเดินผ่านไปแต่พ่อก็ไม่ไม่ไม่เรียกหรอกเพราะว่าก็ก็ลองใจว่าคนแต่ละคนก็เป็นแบบไหนแค่นั้นเองเขาก็ไม่เขาเขาเขาไม่มายื่นให้เลยค่ะพ่อเขากินแต่กลับอย่างเดียว อืม เนี่ยเห็นไหมจิตใจคนมันเป็นอย่างนี้มันตามันต่างกันมันมันมันไม่ และอีกกรณีหนึ่ง อ่า แบบนี้พ่อคิดว่าเป็นหมดนะทั้งประเทศนะอ่ายังยังเอ่อยังอยู่บ้านอยู่อยู่บ้านที่พ่ออยู่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะแต่ว่าพ่อ พ่อไม่เข้าใจว่า มันยังไงล่ะ คนน่ะบางคนก็เห็นแก่ได้บางคนก็ไม่เห็นแก่ได้แต่ว่าคนที่เห็นแก่ได้เนี่ยอย่างกรณีที่ เออ แบบแบบที่สองนี่นะที่พ่อว่านะนั่งนั่งทานข้าวอยู่นี่นะนั่งทานข้าวอยู่ไม่ว่าอยู่เป็นจะตามงานหรือว่างานศพงานญาติพี่น้องนั่งทานข้าวอยู่เนี่ย เขาจะเขาจะ เขาจะหยิบใส่ถุงเลยนะ เออบางคนนี่น่าเกลียดน่าเกลียดแบบไหน ทั้งทั้งที่ข้าวเรายังเอ่อที่ ที่ที่นั่งรวมกันอยู่นี่สี่ห้าคนนี้โต๊ะเนี่ย ข้าวนี่เราเราทานกันอยู่นี่เรายังยังยังทานไม่เสร็จเลยนี่เนี่ยทำแบบนี้ก็น่าเกลียดเหมือนกันนะอ่า คนคนที่ทำนะ เออถ้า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 ทานเสร็จแล้วนี่เออกับข้าวที่เหลืออยู่ในใส่ถุงเออนี่อีกกรณีหนึ่งไม่ว่ากัน แต่ว่าที่ ที่กรณีที่ว่าเรานั่งทานกันอยู่ยังไม่อิ่มกันเนี่ย แล้วก็มามามาจับ ถ้วยข้าวเนี่ยกับข้าวเนี่ย ยัดใส่ถุงนี่ไม่ทำยังไงน่าเกลียดไปเออ เออ ขอตำหนิหรือว่าขอประณามเออบุคคลแบบนี้ไม่ทำไม่ถูกต้องเห็นแก่ตัวเกินไป นี่ครับ นี่ไอ้พ่ออยากวิจารณ์ว่า คน คนทำแบบนี้ทำไม่ถูกต้อง ครับทำไม่ถูกต้อง ทำ ทำน่าเกลียดเกินไป ครับ ก็ ยังไงก็ ขอ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อน อ่าก็ คลิปหน้าก็จะมี สาระอะไรอะไรมาให้เป็นเพื่อนฟังและนี่ก็มาทักทายเป็นเพื่อนยามเที่ยง ในคลิปของพ่อชาลีมือใหม่ <laughs> ก็ ก็คลิปหน้าก็คงจะ มีสาระ อะไรอะไรที่นึกได้ก็จะมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ดู คลิปของพ่อชาลี แล้วก็ ปองนะ เมื่อกี้นี่ก็ทักมาอยู่ <laughs> หลานสาว <laughs> หลานสาวที่อยู่ เมื่อคลิปที่แล้วนี่พ่อพ่อบอกว่าที่อยู่สหรัฐสหรัฐ ก็ ปองเขาก็บอกว่า พูดให้มันถูกหน่อยเขาว่าเขาก็พูดชื่อเมืองไปเลยเด้สหรัฐใครสหรัฐได้ไงเขาบอกว่าแล้วจะให้พูดว่าไงล่ะอ๋อนึกออกแล้ว <laughs> ออสเตรเลีย <laughs> ปองที่อยู่ออสเตรเลียนะ หลานคนนี้รู้ใจกัน มีอะไรเขาก็ทักมาแทบทุกวันทุกวันเลยแหละเขาบอกว่า ยังไม่ได้พูดก็ยังไม่ได้บอกเขานะเขาบอกก่อนเลยเขาชิงบอกก่อนเลยว่า แล้วจะให้โทรหาแล้วจะให้โทรหาใครล่ะจะคุยกับใครล่ะก็อยู่กับกับพ่อใหญ่ <laughs> ปองมันก็โชคดีอ่ะ ได้พ่อใหญ่ได้อายุมากกว่าก็ พ่อใหญ่ฝรั่งคนนั้นก็ เลียกับพ่อเนี่ยพ่อชาลีนี่แหละ แต่เสียดาย เสียดาย เสียดายที่ปองยังไม่ได้ลูกกับแกก็ ก็ ทานข้าวเยอะๆที่ออกกำลังกายปองสักวันพระพระท่านคงจะประทานพรให้ ให้ได้ลูก <laughs> อยู่กับพ่อใหญ่ ขอขอบคุณ เมื่อกี้นี่ก็ทักมาเหมือนกันว่าเจ้าทำอะไรอยู่ก็ว่า <laughs> ก็ว่านอนเพิ่งตื่นก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนั่นน่ะนอนเพิ่งตื่นแล้วก็นอนตื่นมาแล้วก็ เออ ไป ไปกินขนมไปกินมะละกอก็เห็นหมอบอกว่าทานผักเยอะๆจะได้ถ่ายสะดวกกินมะละกอสุกมะละกอสุกท่อปลูกไว้ตรงที่ข้างๆห้องข้างๆเนี่ยโอ้ยปลูกมาได้สองสามปีแล้วโอ้มันสุกเหลืองสอยมากินเอง กินหมดทั้งทั้งลูกเลยแต่ลูกไม่โตนะ ครับ ยังไงยังไงก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูสะพ้ายกดไลค์กดแชร์ เออ เพื่อนๆเป็นผู้มีพระคุณต่อพ่อชาลีนะ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดี อายุยืนนานนึกอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง ไม่ว่าจะ เงินทองไม่ว่าจะอายุยืน หมอท่านว่าถ้าใครมีลูกเป็นลาภอันประเสริฐยังไงอย่างพ่อชาลีนี่นะถือว่าโชคดีนะอายุปานนี้ไม่เคยน้อยที่สุดเลยจะเลยจะจะไปโรงพยาบาลล้มหมอนนอนเสือ ถือว่า ถือว่ายังใช้ได้อยู่อืมยังก็เก็บก็เก็บนิดๆหน่อยๆไม่ถึงขนาดว่าร้ายแรง เอาวิ่งทุกเช้าแทบทุกเช้าเลยครับขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จ้ะขอบคุณมากครับ <laughs>